ห้าราศีที่ต้องบอกว่าหลังจากพระราหูย้ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก เนาะเวลา หกนาฬิกายี่สิบสอง นาทีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนแล้วเนี่ยจะส่งผลให้มีสิ่งดีๆเข้ามาแต่ก็มีข้อแม้ว่าจะต้องทำสิ่งดีๆเออนะ มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังมีสิ่งที่ต้องเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นการเตือนนะเพื่อที่ไม่ให้ประมาทพลาดพลั้งในชีวิตจะได้ส่งผลให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนั่นก็คือหนึ่งชาวลัคนาราศีมีน พระราหูจะย้ายนะจากเมษเข้าสู่มีนนั่นหมายความว่าตัวตนของคุณเนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าดีนี่ดีเลยนะถ้าไม่ดีจะส่งผลเหมือนกันนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยช่วงเวลานี้นะคะหลังจากที่พระราหูย้าย ชาวลัคนาราศีมีนขอให้อยู่ในศีลในธรรมคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้นะคะเออคิดดีทำดีเข้าไว้นะคะคิดดีพูดดีทำดีรักษาศีลนะเอออยู่ในศีลในธรรมนะคะเออ ต้องบอกว่าให้ทำกระทำความดีหมั่นกระทำความดีทั้งกายวาจาใจไว้ให้มากเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเอ่ออยู่ในศีลในธรรมอยู่ในคำเนาะเขาเรียกว่าทำนองคองธรรมที่ดีนะจะส่งผลให้ชีวิตของคุณรุ่งเรืองเลย นะมีพลังงานดีๆมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำในสิ่งไม่ดีอาจจะส่งผลเสียกับชีวิตของคุณหรือว่าชะตาชีวิตของคุณได้เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีมีนชีวิตจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณนะขอให้อยู่ในศีลในธรรมคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้นะคะแล้วชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะเออแต่ถ้าเกิดว่าคิดเอ่อไม่ดีทำไม่ดีทำในสิ่งที่ไม่ดีก็จะส่งผลแบบว่า ต่อชะตาชีวิตของคุณเช่นเดียวกันเนาะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษต้องบอกเลยว่า หลังจากที่พระราหูย้ายแล้วนะคะเหมือนยกภูเขาออกจากอก <laughs> มันเหมือนกับว่ามีโอกาสว่าอะไรที่มันหนักอกหนักใจในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยได้ยกถูกยกทิ้งไปแล้วชีวิตเหมือนกับว่าจะมา ได้หายใจหายคอมากยิ่งขึ้นนะเออแต่ว่าแต่ว่าต้องบอกว่าก็ยังคงต้องอยู่ในศีลในธรรมในสิ่งที่ดีๆเข้าไว้นะคะมันเหมือนกับว่าเอ่อดูมีความหวังดูมีกำลังใจดูมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะหรือว่าเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะหนักหนาแต่พอพระราหูย้ายไปสู่ราศีมีนแล้วเนี่ยมันเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกมันดีขึ้นมันสดใสขึ้นมันมีโอกาสดีๆมากขึ้นมันมีความหวังในชีวิตมากขึ้นแต่ก็ยังคงต้องอยู่ในศีลในธรรมคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้เพราะว่าบุญกุศลที่คุณคิดดีพูดดีทำดีนะหรือว่า กระทำในสิ่งที่ดีเนี่ยจะส่งผลให้คุณเนี่ยเจริญเติบโตก้าวหน้าแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมีความพลังงานลบๆในชีวิตเนาะก็จะส่งผลให้บางครั้งบางทียังมีความทุกข์ใจอยู่นะหรือยังฟ้ายังเปิดไม่หมดอ่ะเพราะนั้นแล้วเนี่ยช่วงเวลานี้นะชาวลัคนาราศีเมษยังคงต้อง คิดดีพูดดีทำดีนะ รักษาศีลนะแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีๆเข้าไว้นะจะส่งผลให้ชีวิตเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองมากขึ้นหรือได้ยกภูเขาออกจากอกแบบแบบหมดอกแต่ถ้าเกิดว่าคุณยัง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 กระทำในสิ่งไม่ดีหรือว่ายังมีความ ไม่หรือว่าเขาเรียกว่าจมอยู่กับความทุกข์เนาะก็อาจจะส่งผลให้ยังยังคงจะมีความทุกข์หรือจมอยู่กับความทุกข์อยู่เนาะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าย้ายแล้วเนี่ยมันเหมือนมีความหวังชีวิตมันเบิกบานมันเปิดฟ้ามันฟ้ามันเปิดแล้วแต่จะเปิดสุดไม่สุดขึ้นอยู่กับกำลังพลังพลังพลังจิตของคุณหรือว่าการ พลังใจของคุณด้วยนะเออขึ้นอยู่กับพลังงานของคุณด้วยนะว่าคุณเนี่ย คิดดีพูดดีทำดีนะทั้งกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นมากแค่ไหนประมาณนั้นเนอะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์นะชาวลัคนาราศีสิงห์นะลัคนาราศีที่สามต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์นะมีโอกาสว่า ช่วงเวลานี้ อาจจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายมีโอกาสในเรื่องของ การเดินทงเดินทางอะไรต่างๆขอให้มีสตินะเออให้ระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษนะคะเออให้มีสติให้ระมัดระวังตัวเองให้มี สติทุกย่างก้าวนะแล้วก็ช่วงเวลานี้ถ้าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตมันเหมือนกับเปลี่ยนแล้วจะดีเปลี่ยนแล้วจะดีโยกย้ายย้ายแล้วจะดีย้ายบ้านย้ายที่ที่นั่งย้ายตำแหน่งหรือโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตอาจจะเป็นเรื่องของอ่า บ้านอาจจะมีการปรับหมุน ปรับที่ปรับเตียงปรับตู้ขยับนิดๆหน่อยๆอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีสิงห์หรือราศีสิงห์มันเหมือนกับเปลี่ยนแล้วจะดีนะถ้าเกิดยังอยู่ในที่เดิมๆนะบางครั้งบางที หรือ จะเรียกว่าเปลี่ยนหรือเป็นการพัฒนาก็ได้นะคือจริงๆแล้วช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มันมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าหลังจากที่พระราหูย้ายแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า สิ่งดีๆอ่ะมันยังมีอยู่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่พัฒนาหรือไม่ปรับเปลี่ยนมันก็อาจจะมันอาจจะ drop ลงไปได้เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงที่พระราหูย้ายเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตหรือพัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตแล้วมันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นเปลี่ยนแล้วจะดีพัฒนาแล้วจะดีอะไรทำนองนี้เนาะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันนะ ชาวลัคนาราศีกันต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นลงขันลงแรงหรือการทำสัญญาอะไรต่างๆกับใครก็แล้วแต่เพราะมันมีเกณฑ์ว่าบางครั้งบางทีคนที่เข้ามานะเอออาจจะอาจจะเข้ามาโดยที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ศึกษารายละเอียดให้ครบถ้วนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความเสียหายในเรื่องของหุ้นส่วนอะไรต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วยเหมือนกันนะเพราะนั้นแล้วในช่วงเวลานี้หลังจากพระราหูย้ายต้องบอกว่าถ้าคุณนะไม่ประมาทนะคะไม่ประมาทแล้วก็ มีวิธีการในการเจรจาสื่อสารหรือทำสิ่งดีๆนะคะในเรื่องของการทำธุรกรรมธุรกิจอะไรต่างๆรวมไปถึงกับคู่ของตัวเองก็แล้วแต่ถ้าพูดดีคิดดีทำดีต่อกันนะแล้วก็ศึกษาข้อมูลต่างๆอย่างดีแล้วไม่ประมาทไม่ประมาทในที่นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของเอกสงเอกสารในเรื่องของการทำธุรกรรมนะไม่มันรวมไปถึงไม่ประมาทในการจะพูดจะทำอะไรก็แล้วแต่คิดก่อนพูดคิดก่อนทำนะคะเออมันเป็นมันรวมไปถึงในเรื่องของคู่ครองหรือว่าความสัมพันธ์ด้วยถ้าเกิดว่าไม่ประมาทคิดก่อนพูดคิดก่อนทำคิดก่อนแสดงอาการความรู้สึกอะไรต่างๆเนาะมันอาจจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีกันหลังจากที่พระราหูย้ายขอให้ เอ่อมีสติหรือว่าไม่ประมาท นะในทุกๆเรื่องนะทั้งเรื่องของการกระทำทั้งเรื่องของคำพูดทั้งเรื่องของความคิดถ้าไม่ประมาทแล้วชีวิตจะสดใสแล้วก็งดงามเนาะ สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกว่าหลังจากที่พระราหูย้ายแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตเหมือนกันนะอาจจะมีบททดสอบเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักอะไรก็แล้วแต่คุณอาจจะมีบททดสอบนะมีปัญหาอุปสรรคมีศัตรูมีคู่แข่งแต่ต้องบอกเลยว่าการที่คุณมีบททดสอบเหล่านี้มีศัตรูมีปัญหาอุปสรรคมีคู่แข่งมันจะสร้างสมหรือส่งเสริมทำให้คุณเนี่ยชีวิตมีโอกาสที่จะ นำพาไปสู่ความสำเร็จที่สำเร็จมากกว่าปกติเออถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีตุลนะแล้วใจสู้ แล้วคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะแล้วมีใจที่อยากจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วมีใจที่จะ มุ่งมั่นที่จะพิชิตหรือเอาชนะปัญหาอุปสรรคหรือบททดสอบต่างๆต้องบอกเลยชีวิตจะประสบความสำเร็จมากกว่าปกติอืมแต่ถ้าเกิดคุณท้อไปก่อนนะเจอปัญหาอุปสรรคแล้วนอยแล้วเหนื่อยแล้วท้อก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณจมอยู่กับปัญหาอุปสรรคแล้วก็ เขาเรียกว่าเติบโตช้าหรือประสบความสำเร็จช้านั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้หลังจากที่พระราหูย้ายราศีแล้วนะชาวลัคนาราศีตุลอาจจะเจอบททดสอบปัญหาอุปสรรคแต่ขอให้มีพลังและกำลังใจให้กับตัวเองยิ่งคุณมองว่านี่คือของขวัญมองว่านี่คือบทเรียนนี่คือบทพิสูจน์นี่คือบททดสอบอันล้ำค่าต้องบอกเลยชีวิตคุณจะก้าวหน้ามากกว่าเดิมเออแต่ถ้าเกิดว่าคุณท้อแท้ถดถอยชีวิตของคุณก็จะไปสู่ความสำเร็จได้น้อยอะไรประมาณนี้โนโอเค นะใครที่ เอ่อเห็นว่าเป็นแนวทางที่ดีในการใช้ชีวิตหรือเป็นแนวทางที่ดีในการที่จะนำไปปรับใช้หรือว่าเตือนตนเองในช่วงเวลาที่พระราหูย้ายก็อย่าลืมแชร์ออกไปนะเซฟไว้ฟังนะ คอมเมนต์รับคำทำนายหรือรับคำแนะนำรับพลังงานดีๆกันไปนะแล้วก็แชร์ออกไปเซฟไว้ฟังแชร์ออกไปให้คนที่คุณรักจะได้ มีแนวทางในการใช้ชีวิตเพื่อให้ชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จต่อไปนั่นเองนะคะ